สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 22 ธันวาคม 64 ทองคำแท่งบวกค่าบล็อก ทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จมาอัปเดตและรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอัปเดตราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 22 ธันวาคมกันนะครับสำหรับวันนี้ราคาทองปรับลดลง 50 บาทนะครับส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 28,500 บาท ขายออกที่ 28,600 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 27,985 บาท ขายออกที่ 29,100 บาท ราคาทองโลก Gold Spot อยู่ที่ระดับ 1,789 ดอลลาร์ ดัชนีเงินดอลลาร์ 96.47 ค่าเงินบาท 33.75 ต่อไปนี้จะเป็นราคาทองคำแท่งบวกค่าบล็อกหรือว่าค่าพรีเมียม ราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากัน มีตั้งแต่ราคาน้ำหนัก 1 กรัม ไปจนถึงราคาน้ำหนัก 20 บาทครับท่านผู้ชม ตามช่องและตาราง ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น ส่วนลดและลวดลายด้วยนะครับ จะมีราคารับซื้อตามประกาศสมาคมค้าทองคำและราคาขายออก ราคารวมค่ากำเหน็จ ราคารวมค่าบล็อกครับท่านผู้ชม ซึ่งต้องขอเน้นย้ำอีกครั้งว่าแต่ละร้านจะไม่เท่ากันนะครับ ท่านใดซื้อทองร้านไหน ให้ท่านไปซื้อร้านนั้นและต้องมีใบเสร็จ เอกสารหรือใบรับประกันราคานะครับ ท่านจะได้ราคาตามประกาศตามสมาคมค้าทองคำร้านไหนไม่มีใบรับประกันหรือใบเสร็จ ก็ลองเปลี่ยนร้านลองสอบถามร้านอื่นๆดูนะครับ ที่มีการการันตีราคารับซื้อคืนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตลอดมา สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ